สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ข้าว หว่านในไร่ก็ได้นะครับแต่ให้เป็นข้าวอายุยาวหรือข้าวนาปีนะครับ นี่อย่างแปลงนี้นะครับ หว่านหว่านกลางไร่นะครับเนี่ยกลางไร่ไม่มีคันนาเลยนะครับเนี่ย ปีกายนี้ เจ้าของเขาทำ ทำข้าวโพดนะครับทำข้าวโพด และปีก่อนก็ทำมันสำปะหลังนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้ผลนะครับมันเป็น แบบดินดินคือคือดินไอ้ไร่แปลงนี้นะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์แล้วเขาก็ เจ้าของเขาก็จะทำทุกวิธีทางนะครับว่ามันจะชอบพืชตัวไหนนะครับว่า ไร่แปลงนี้นะครับว่าจะพืชตัวไหนจะถูกกับ ที่ตรงนี้นะครับเขาก็ทำทำหลากหลายอย่างนะครับหลายอย่าง คือ ทำมันสำปะหลังก็แล้วทำข้าวโพดก็แล้วนะครับข้าวโพดก็ก็ ทำแล้วก็ อ่าฝนแรงมาปุ๊บมันก็ไม่ออก มันมันก็ไม่ได้ผลนะครับคือมันตายแล้งนะครับทีนี้เขาก็หันมา หว่านข้าวนะครับอันนี้ข้าวน่าจะเป็นพันธุ์ข้าวเกล็ดเก้านะครับถ้าหอมมะลิลงมาแบบนี้หรือต้นขนาดนี้มันต้องหอมแล้วนะครับอันนี้เกล็ดเก้านะครับ คือหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวในไร่ให้เราหว่าน ข้าวนาปีหรือข้าวอายุยาวนะครับส่วนมากเขาจะใช้ข้าวนาปีนะครับข้าวนาปีหรืออย่างหอมมะลิอย่างเกล็ดเก้าอย่างนี้ครับอย่างเกล็ดเก้าอย่างนี้หว่านได้นะครับ ส่วนที่ติดกันนี้เขาก็เป็นป่ายางพารานะครับยางพารานะครับนี่ติดกัน ยางพารา ส่วนอีกฝั่งโน้น ก็เป็นไอ้มะม่วงนะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับคือแบบมีมะม่วงมีลิ้นจี่มีทุกอย่างนะครับ ติดกันนะครับอันนี้ ส่วนแปลงนี้ก็ประมาณยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่นะครับ เขาก็หว่านข้าวหมดเลยก็ถือว่าใช้ได้นะครับข้าวขึ้นดีนะครับ อันนี้เขาก็ก่อนทำนะครับก่อนทำก็ต้องละเอียดหน่อยครับละเอียดกว่าทำข้าวโพดนะครับ คือเขาต้องฉีดยาไอ้ดูดซึมก่อนนะครับก่อนหว่านข้าวนะครับฉีดยาดูดซึมก่อนทิ้งไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบยี่สิบวันนะครับสิบวันขึ้นแล้วครับเขาก็มาดูอีกทีว่าหญ้าตัวไหนมันไม่ตายแล้วเขาก็เอายามา ซ้ำอีกทีนะครับตรงที่หญ้าไม่ตายนะครับ ก็ซ้ำอีกทีนะครับ หว่านเสร็จนะครับหว่านเสร็จเออเดี๋ยวจะมาเออมาบอกวิธีการทำนะครับว่า <laughs> พอ ซ้ำแล้วก็ไถนะครับไถ ไถนะครับไถเสร็จแล้ว เออแปลงนี้ก็แตกแตกต่างหน่อยนะครับแตกต่างหน่อยนะครับเพราะว่า ไถไถไถรอบนึงแล้วนะครับไถรอบนึงแล้วก็หว่านข้าวเลยนะครับหว่านข้าวเลยนะครับ หว่านข้าวนะครับก็ ถ้าเรา ไถรอบนึงแล้วเราหว่านข้าวข้าวจะลงลึกนะครับก็ดีดีสำหรับเพราะว่ากลางไร่เนี่ยมันจะมีนกนะครับมันจะมีนกนะครับ เราก็ถางไถรอบนึงแล้วก็หว่านข้าวนะครับหว่านอันนี้ก็อยู่ประมาณสามถังต่อไร่นะครับสามถัง สามถังขึ้นนะครับขึ้นขนาดนี้นะครับกลางไร่นะครับ ขนาดนี้ก็สามถัง สามถังขึ้น สามถังขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ พอแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นนะครับปั่นหนึ่งรอบนะครับปั่นอีกหนึ่งรอบ ปั่นหนึ่งรอบนะครับ ปั่นหนึ่งรอบเพราะว่าไม่ให้ ไอ้อะไรนะไม่ให้นกมันเห็นเม็ดข้าวนะครับตัวนกนกเยอะนะครับนก นกเยอะนะครับตัวนี้อันนี้มีมีกระทั่งหมานะครับหมาโน่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนก เนี่ยนกนะครับ นกมา หากิน ไอ หากินหากินไอ้นั่นมีนกมีหมานั่นไล่กันอยู่นะอย่างสนุกสนานเลยนะครับนั่นนั่น นะครับก็ แปลงนี้ก็จะหนีนกหน่อยนะครับก็ว่าต้องหว่าน ต้องหว่านให้ลึกนะครับไถแล้วก็หว่านหว่านแล้วนะครับพยายาม พยายามไม่ให้ พยายามไม่ให้เห็นเม็ดข้าวนะครับถ้าเห็นเม็ดข้าวปุ๊บ นกมันจะมาเก็บกินเลยครับนั่นนะวิ่งไล่กันอยู่ในกลางไร่กลางนาเลยนั่นนะครับ นะครับ เล่นกันแบบสนุกเลยนะนั่นนะดูดูดู ไล่กันเลย ได้ไหมได้ไหมจับนกได้ไหม โอ้โอ้ได้ไหมได้มั้งได้โอ้ได้ไหมได้นกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไล่กันละเอ้ย แย่งกันนั่นนะแย่ง เฮ้ยหมาจับนกได้เฮ้ย <laughs> แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วอ๋อแย่งกันแล้วนะ เออเก่งว่าหมาหมาพานมั้งเนี่ยจับนกได้เลยนะ สู้สู้ก็อีกสู้ก็อีกเลย อ่าเรียบร้อยนกเอาเอา วิ่งไล่กันแล้วเอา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 แย่งกันแล้วเอา เอาแย่งกันแล้วเอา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 นี่นะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อ๋อหว่านเสร็จแล้วนะไอ้หว่านเสร็จแล้วโรตารี่ปั่นนะครับปั่นรอบนึง แล้วก็ปั่นอีกทีนะครับให้ดูว่ามันละเอียดไหมครับ ให้ละเอียดเออนี่คือหว่านแห้งนะครับก็ว่าอยู่บนโคกนี้หว่านน้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับหว่านแห้งนะครับ แล้วปั่นรอบนึงแล้วต้องดูว่ามันข้าวมันเห็นเม็ดข้าวไหมถ้าเห็นเม็ดข้าวเราก็ปั่นอีกรอบนึงนะครับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มาคอยดูระวังนกนะครับ ตอนกลางวันก็ต้องมาเฝ้าอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ลำบากตรงที่นกนะครับนกเยอะนะครับบานในไร่นะครับ เฝ้าในอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก่อนให้ข้าวข้าวขึ้นดีๆก่อนนะครับ แล้วข้าวขึ้นประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ หญ้า อ่าไอเมล็ดหญ้านะครับเบี้ยหญ้ามันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้น มันจะขึ้นให้เรา ฉีดยาคุมฆ่า ในขวดเดียวนะครับมันจะมียาคุมยาฆ่านะครับ ฉีดยาคุมฆ่านะครับมันจะ เดี๋ยวผมจะเอายาตัวนี้ลงไว้นะครับตัวนี้จะอยู่จะ จะจะคุมได้ดีนะครับยาตัวนี้ยาเหลืองนะครับยาเหลือง ตัวนี้โดนโดนเขาจะไม่รับจ้างนะครับตัวตัวนี้โดนเขาจะไม่ฉีดให้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะกัด กัดไอ้พวกสนิมพวก ไอ้กัดของอะไรนะพวกโดนนะครับ กัดพวกเหล็กพวกกันนะครับตัวนี้มันจะแรงนะครับเดี๋ยวผมจะเอายาตัวนี้ ลงลงนะครับเพราะว่ายาตัวนี้จะใช้ดีแล้วก็คุมได้ดีด้วยนะครับเขาเรียกยาเหลืองนะครับยาเหลืองคุมแห้งนะครับ ยาเหลืองนะครับตัวนี้จะดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้นะครับ ตัวนี้คุมได้ดีนะครับอู้นกนกเยอะจังนะนะนกนกไอพิราบหรือนกนั่นนั่นเดี๋ยวซูมไปดู นกเยอะนกเยอะ นี่ครับประมาณนี้ เพราะว่าทำไมเขาถึงหว่าน ข้าวบนไร่เพราะต้นทุนมันถูกนะครับต้นทุนคือพันธุ์ข้าวอย่างนี้ถ้าหว่านอย่างนี้พันธุ์ข้าวไม่ต้องเอาไว้เองนะครับเอาไว้เองเอ่อผลผลิตนะครับเพราะผลผลิตถ้าทำตามขั้นตอนนะครับหรือฝนชุกนะครับฝนดีนะครับ ถ้าเราทำตามขั้นตอนมันจะได้ไร่อยู่อย่างเต็มที่ก็เจ็ดสิบถังแปดสิบถังต่อไร่นะครับ ถ้าฝนดีนะครับถ้าฝนไม่ดี เท่าที่ควรนะครับหรือมันแล้งนะครับก็อยู่ประมาณ หกสิบ ถังต่อไร่นะครับห้าสิบหกสิบถังต่อไร่นะครับคือว่าก็ดีนะครับต้นทุนมันถูกนะครับต้นทุนมันต่ำนะครับใส่ปุ๋ย ก็ใส่ปกตินะครับปกติคือปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสูตรเสมอนะครับ รอบแรกนะครับรอบแรกแล้วก็รอบสองก็ อ่าในไร่บนไร่นี้จะทิ้ง สี่สิบหกจุดสี่หกศูนย์ศูนย์ ไม่ได้หรือปุ๋ยยูเรียไม่ได้นะครับ ในไร่บนไร่นะครับก็ต้องผสมทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่หว่านนะครับที่หว่านรอบแรกรอบสองนะครับ เพราะว่ามันจะต้องการให้งามนะครับต้องการให้เขียวให้งามนะครับ แล้วก็ มันจะ มันจะดูดซึมกินได้ไวนะครับพืชจะได้กินได้ไวนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำแช่เหมือนที่กลางนานะครับ แล้ว รอบที่สามคือรอบรับรวง รับรวงนี้เราใส่แต่ รับรวงนี้เราใส่แต่ไอ ยูเรียนะครับยูเรีย นะครับตอนออกดอกนะครับ เอ้ยทำอะไรกันวะไล่นกเหรอ เออมาแล้วมาแล้วไล่นกแล้วเออมาแล้ว เออ เออไล่นกแล้วฮะ ฮะไปไหนมา ฮะไปไหนมา ไล่นกได้นกจากตัววะฮะ ฮะได้นกจากตัววะ โอ้จากมาหมาผู้ใดนะมาเรื่องกันเนี่ยไปพุ่นไปไล่นกไปไปไล่นกป้าเขาเขาบวาเลย ฮะ นะปะเนี่ยก็ไอหมาวิ่งไล่ทับอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นี่นี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีนะแล้วมันก็ ขึ้นมาอีกนะครับนี่อันนี้คือตัวไล่ไล่นกอย่างดีเลยนะครับไล่นกอย่างดีนะครับเนี่ยนี่ นี่นี่นี่นะครับ หนังตัวนี้ครับเออเออเออยายเล่นกันยายเล่นกันโอ้ไปแล้วโอ้ยมูลเมดเอเล่เลยเขาอ่ะ <laughs> ครับอ่าถึงไหนแล้วถึงถึงรับรวงแล้วเนาะรับรวงแล้วนะครับรับรวงเวลาข้าวหมานนะครับข้าวหมานหรือข้าวตั้งท้องนะครับให้เราเอาปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวนะครับ หว่านนะครับหว่านนะครับวิธีการทำนา วิธีการทำนาบนบนโคกนะครับ <laughs> กลางไร่นะครับ ทำข้าว กลางไร่นะครับแค่เรา ก็แค่ไว้กินนี่ครับก็โอ้เหลือเฟือแล้วนะครับแค่ยี่สิบไร่เนี่ยไม่ไว้กินแล้วไว้ขายนะครับยังไงก็ได้กำไรนะครับไม่ได้กำไรก็ไว้กินนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาบอกวิธีหรือวิธีทำ ทำนาบนไร่นะครับทำนาบนไร่นะครับทำข้าวพูดก็ไม่ได้ผลทำมันสำปะหลังก็ไม่ราคาก็ไม่ดีแต่ได้ผลอยู่แต่ราคาก็ไม่ดีนะครับก็ได้ไร่ละสาม ตันสี่ตันอยู่แต่ราคาไม่ดีนะครับมันสำปะหลังนะครับ ก็ ก็หันมาทำนาบน ไร่ก็ได้นะครับต้นทุนดีกำไรก็ ถ้าขึ้นแบบนี้ฝนไม่ฝนดีกำไรก็เยอะนะครับแบบนี้กำไรก็เยอะต้นทุนมันถูกมันต่ำนะครับต้นต้นทุนต่ำนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ